TALKNOLOGY พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวไฮเทคและประเด็นร้อนบนโลกดิจิทัล มา talk และเล่าให้ฟังแบบง่ายๆครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TALKNOLOGY นะครับ กับผมโทมัสพิเชเจนของภักดีและคุณป่านอัมพรศักดิ์อังคทาวานิช ซี อี โอ Creative Digital Living และอาจารย์พิเศษคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ในแวดวง ไอ ที มา เรียกว่า โอ้โห เป็นทศวรรษเลยก็ว่าได้เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้นะเรียกว่าอยู่วงการ ไอ ที มายาวนานนะครับ อาจารย์ป่านครับมีหลายคนถามมาว่าอยากกระโจนเข้าสู่โลก ไอ ที แต่วิเคราะห์ตนเองไม่ถูกว่า ไอ ที อะเขาฟังรายการเราแล้วเขาก็รู้แล้วว่าไอทีมันไม่ได้มีแค่ด้านโปรแกรมเมอร์ต้อง coding ได้อย่างเดียวเอามันมีหลายด้านนะอ่ะเห็นโอกาสแต่ว่าวิเคราะห์ตัวเองไม่ออก
ครับ
นะว่าแล้วตัวเองเนี่ยเหมาะกับงานด้านเทคโนโลยียังไง
อืม
ชวนเขาวิเคราะห์ยังไงดี
คือจากที่คำถามที่พี่ถามมานะครับก็คืออย่างแรกเลยผมอยากให้คนที่สนใจเนี่ยในด้านที่จะเข้ามาในด้านเทคโนโลยีหรือทำสายอาชีพด้านเทคโนโลยี
อืม อืม
เริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนดีกว่า
โอเค
นะครับว่าตนเองเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะผมยกตัวอย่างอ่ะกลุ่มที่หนึ่ง
อืม อืม
ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชอบบริหารจัดการ
อืม
เห็นอะไรก็ชอบจัดเป็นลำดับขั้นตอนหรือว่าวางแผนวางเวลา
อืมอืม อืม
อันเนี้ยผมยกตัวอย่าง สองถึงสาม สายงานให้ว่าถ้าเกิดในด้าน
อืม
ไอ ที เช่น Project Manager
อ๋อโอเค
นะครับ สอง Business Analysis
Project Manager
ครับ
ทำอะไร
Project Manager เนี่ยเป็นคนที่ช่วยดูแลโครงการ
โอเค
เวลาโครงการมาหนึ่งโครงการเนี่ยเขาจะต้อง
อืม เช่นอะไรทำแอป
บริหารไทม์ไลน์
ทำแอปจะทำหนึ่งแอป
ครับ
Project Manager จะเป็นคนที่เข้ามาจับงานนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ จะเข้ามาบริหารว่า เฮ้ย โปรเจกต์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่
อืม อืม
และใช้ต้นทุนเท่าไหร่ในการทำ
อืมสำคัญมากเลยนะเนี่ย
นะครับสำคัญมากใช่
อืม วางแผนผิด
ชีวิตเปลี่ยน
โอ้โหเรียกว่างานเข้าทั้งอีกปีหนึ่งที่รับงาน
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้ว Business Analyst
ครับผม Business Analyst เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เข้าไปพูดคุยกับลูกค้านะครับไป get requirement รายละเอียด
อ๋อ อ๋อ Project Manager นี่ไม่ใช่คนคุยกับลูกค้า
Project Manager เนี่ยก็จะมีโอกาสที่คุยกับลูกค้าด้วย แต่ถ้าเผื่อให้บริษัทที่มีแยกออกเป็น
อืม
สองตำแหน่งนี้ชัดเจน บี เอ เนี่ยหรือ Business Analysis Analyst เนี่ยจะมีหน้าที่เข้าไปคุยกับลูกค้าเป็นหน้าที่หลักมากกว่า
อืม
เขาจะมีหน้าที่เข้าใจ
อืม
business ของลูกค้า
อืม
เพื่อเอา business ของเอ่อรายละเอียดของ business ของลูกค้าเนี่ยมาตีเป็นฟังก์ชันหรือฟีเจอร์การทำงานของระบบ
โอเค อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เรียกว่าชอบจัดการชอบจัดเรียงเอ่อต้องแบบเป็นระเบียบเป๊ะๆๆๆอันนี้จะถ้าตัวคุณเป็นสไตล์นี้ก็เหมาะเลย
ครับ
ฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่ต้องจบ coding อาจจะจบบริหารธุรกิจก็ได้
ครับ
จบวิศวะก็ได้นะ
ได้ครับได้ใช่ครับ
ยิ่งยิ่งตรงเลยใช่ไหมแบบเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผล
ใช่
จบสถาปัตย์ได้ไหม
จบสถาปัตย์ได้ไหม เอาจริงๆ ทุกสายงานสามารถเข้ามาในตำแหน่งตรงนี้ได้
อ่าเพราะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเรียนมาแต่มันเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
skill ส่วนตัวในเรื่องของการจัดการ
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นคนแบบมั่วๆงงงงๆหน่อยนี่ไม่เหมาะละ
ใช่ ได้เหมาะแล้วใช่ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ โอเค อ่ะ
ครับ
แล้วต่อไปกลุ่มแบบไหนอีก
ต่อมา กลุ่มที่สอง อันเนี้ยจะเริ่มเป็นสาย art นิดนึงอ่าสมมุติไม่ได้จบคณะวิทยาศาสตร์
โอเค
คณะวิศวกรรมศาสตร์
อืม
หรือสายดิจิทัลสารสนเทศต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีสายที่เป็น art เช่นศิลปศิลปกรรม
อืม
นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบ
โอเค
ในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design เนี่ย
อืม
อ่าสามารถออกแบบได้
อืมอันนี้จริงๆไม่ต้องจบด้านมัลติมีเดียหรือด้านออกแบบแต่ว่าศึกษาเองก็ทำได้เหมือนกันไหม
นะครับ สามารถทำได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรามี sense ด้านการออกแบบ
อืม
อ่าเพราะของพวกนี้เป็นพรสวรรค์ในหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่ได้จบสาขาตรงก็สามารถทำได้
เพราะว่าเพราะว่าที่บริษัทเราก็มีนะคนที่เป็น
ใช่ครับ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เอาไปดูเรซูเม่ไม่เห็นจบอะไรด้านดีไซน์มาเลย
ใช่ครับ แต่ฝีมือดีเลย
นะ ใช่ประตูมันเปิดกว้างมากขอให้คุณมีฝีมือเหอะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นด้วยนะมีฝีมือนี่อย่าทำตัวเทพมาก
ครับ อ่า
ทำตัวเทพมากเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานกับคนอื่นลำบาก
ใช่ครับต้องปรับตัวเข้ากับทีมได้
เออ อ่ามีอะไรอีกฮะ
ครับผมก็ต่อมากลุ่มที่สามนะครับกลุ่มนี้ก็เริ่มเข้าสู่โปรแกรมเมอร์ละ
อืม
โปรแกรมเมอร์เนี่ยลักษณะส่วนตัวที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ ให้สังเกตตัวเองว่าเป็นคนที่ชอบการคิดวิเคราะห์การหา
อืม
solution
อืม
นะครับ การคิดเป็นลำดับเป็นเหตุเป็นผล
อืม อืม
นะครับ หรือใครที่ชอบเล่นเกมประเภท puzzle เนี่ย
อ่าโอ้พี่ชอบมากเกมภาษาเกม
อ่า อันนี้จะ อ่า
puzzle
ครับ
ต้องแบบคิดขบคิดกว่าจะผ่านได้ผ่านแต่ละด่านได้
ใช่ครับสนใจเป็นโปรแกรมเมอร์ไหมฮะ
อ่า อ่าถ้าแบบน้องชอบ Tetris อย่างนี้ได้ไหมฮะ
แต่ได้ครับ เอาจริงๆจริงๆมันคืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เวลาลงไปแล้วชอบหา solution
อืม
เลือก หนึ่ง สอง สาม มี solution อะไรบ้างวิเคราะห์ได้พวกนี้จะเหมาะกับการโปรแกรมเมอร์
อืม อืม
ครับผมก็อย่างที่เล่าไปใน อี พี ที่แล้วเรา recap อีกรอบหนึ่งก็คือ
อืม
ก็มีโปรแกรมเมอร์ front end back end mobile developer นะครับ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆมันมีอีกสายหนึ่งเขาเรียกว่า full stack developer ก็คือทำเป็นหลายๆอย่าง
เออนี่คนได้ยินแบบนี้แล้วงงหลายคนงงอะไรครับพี่ full stack ชื่อเหมือนขนม
ครับ มันคืออันนี้มันคือทำได้ทั้ง front end และ back end หรือทำ
อืมอืม
mobile ด้วยก็ได้
อืม
คือทำได้หลายหลายด้านในการเขียนโปรแกรม
อืม
ก็จะมองว่าเป็น full stack แต่โดยปกติก็จะเป็น front end และ back end ครับจะเรียกว่า full stack
front end นี่เหมือนกองหน้า back end เหมือนกองหลังอันนี้เล่นได้ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
แปลว่าเขาอาจจะไม่เก่งเท่าคนที่ front end back end ไปเลยไหมหรือไม่ไม่ไม่เกี่ยวบางคน full stack นี่เก่งหมดเลย
ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ประสบการณ์ดีกว่า เรียกว่าถ้าเผื่อ
อืม
full stack เนี่ยถ้าแบบมีประสบการณ์มาเยอะทำโปรเจกต์เยอะอ่าอาจจะเก่งทุกด้านเลย
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
ใช่
โอเค
ครับ
มีอีกไหมที่แบบอยากจะแนะนำ
อีกหนึ่งกลุ่มก็แล้วกัน
อืม
นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดเราสังเกตตัวเองแล้วเป็นคนชอบสังเกต ชอบจับผิดอ่ากลุ่มนี้เดาได้เลยเนาะว่าเป็น
อืม โอเค
tester แน่นอน
อืม
อ่าอะไรที่มันแบบเฮ้ยตังหงิดตังหงิดเฮ้ยมันไม่ปกตินะอ่ะกลุ่มนี้เหมาะมากที่จะลองมาเล่นใช้แอป
ทำไมการแบบเป็นคน หูไวตาไวนะได้กลิ่นเร็วจับผิดเก่งเนี่ยมันมันมันมีลักษณะข้อดียังไงฮะ
อ่า โอเค เพราะปกติเนี่ยปกติ developer เวลาเขียนโปรแกรมมาเนี่ย เวลาเขาเวลาเล่นแบบปกติไม่ได้วืบแบบว่าพลิกแพลง
โอเค
แต่ tester เนี่ยมีหน้าที่มาเล่นให้พลิกแพลงหาจุดที่แบบ
อืม
ผู้เล่นอ่ะผู้ใช้แอปเนี่ยครับ
อืม
จะจะใช้กฎอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเผื่อมันออกมาแล้วเกิดข้อผิดพลาดของโปรแกรม
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่หน้าที่ของ
อืม
tester เลยพยายามหาข้อผิดพลาดให้เจอ
อื ม เป็นฝ่ายหาเรื่อง
หาเรื่องหาเรื่องโปรแกรมเมอร์
ก็เหมือนคล้ายๆกับเอ่อถ้าเป็นแบบคนที่เขาทำระบบเมื่อก่อนเขาจะมีฝ่ายที่แบบคอยจะทำพวกแฮกระบบอะ
<laughs> ครับ
เออหาช่องทางในการแฮกระบบตัวเองให้ได้เพื่อจะปิดช่องปิดช่องโหว่ให้ได้ก่อน
ใช่
ก็คล้ายๆกับแบบนี้เหมือนกัน
คล้ายๆเออถามว่าคล้ายไหม คือคล้ายเออฝั่งฝั่งที่ hack ที่พี่โทมัสพูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเขียนโปรแกรมหรือใช้ซอฟต์แวร์ประกอบอ่า
อืม อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเล่นแบบ manual
อ่าขอให้ซนให้ชอบจับผิด
ใช่ แต่ว่าพอเล่ามาถึงตรงนี้ผมอยากเล่าเพิ่มว่าจริงๆ
นะ
tester ไม่ได้มีแค่ manual นะฮะ จริงๆมันมี
อ่า
automate ด้วย automate ก็คือสำหรับคนที่ชอบ
อ่า
tester แต่ต้องชอบเขียนโปรแกรมด้วยอ่าเขาอาจจะเขียนให้
อืม
bot มัน test เล่น
อืม
flow การทำงาน
อืม
เหมาะกับอะไรเหมาะกับแอปพลิเคชันที่มีการเล่นที่ซับซ้อนหรือขั้นตอนที่เยอะๆ
อืม
พอถ้าเกิดจะให้แบบมันกดทุกครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานก็ใช้เป็น
อืม อืม
automate test จะดีกว่า
อ๋ออาจจะเป็นงานเชิงปริมาณ
โปรแกรมเมอร์โดยตรง อ่าใช
ใช่ไหม่ต้อง test เยอะๆๆๆก็ต้องใช้ใช้ระบบนี้เข้าไปช่วย
ครับ คิดเคส test ใช่ครับ
แบบตอนนี้หลายคนอาจจะบอกฮะโอ้โหเพียบเลยครับที่บ้านผมเนี่ยชอบจับผิดเนี่ยเงินไปซุกที่ไหนก็หาเจอกลับบงกลับบ้านมีกลิ่นน้ำหอมติดตัวไหมมีเส้นผมอะไรติดหรือเปล่าหาเจอหมดเลยอันนี้กลุ่มนี้ทำได้ไหมฮะ
อ่า เหมาะกับมาเป็น tester ครับ
<laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะชวนวิเคราะห์
<laughs> ครับ ครับ
ว่าคนคุณเป็นคนแนวไหน
ครับ
นะเพื่อที่จะมองว่าเอ้ยตัวเราเองถ้าเราชอบเทคโนโลยีกลุ่มนี้ก็อาจจะ
ครับ
ไปคุณก็ลองไปคัดเลือกดูนะครับว่าเอ้ยตัวเราถ้าอยากจะลอง reskill
ครับ
เปลี่ยนบทบาทดูนะครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาส
ใช่ครับ
นะครับแล้วแถมปิดท้ายว่า ถ้ามันมีอาชีพใหม่ๆเป็นดาวรุ่งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอาชีพไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไหมที่อาจจะต้องแบบเฮ้ยระวังให้ดีว่าอาจจะเจอเทคโนโลยีเนี่ยมัน
ครับ
มันแย่งงานเราไป
อืม
นะครับอาจจะต้อง reskill มาแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองเพื่อมาทำเนี่ยสามสี่กลุ่มที่อาจารย์ป่านบอกไปเมื่อกี้
ส่วนอาชีพเนี่ยที่มีความสุ่มเสี่ยงมีแน่นอนครับก็คือเอาสามอันดับแรกเนี่ยคือเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือกลุ่มที่มีหน้าที่เป็นการ
อืม
manual ในการคีย์ข้อมูลเข้าระบบ
อืม
จะเริ่มหายไปเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีระบบ system ต่างๆเนี่ยเป็น automate เข้ามาในการคีย์ข้อมูลหรือมี
อืม
bot ที่ช่วยในส่วนนี้มากขึ้นอันนี้สำคัญมาก
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบงก์ก็ได้นี่จริงๆทุกอาชีพทุกออฟฟิศ
ๆใช่ครับ
มีหมดเลยคนที่คีย์ข้อมูลเข้าระบบ
ใช่ครับ
นะแล้วเดี๋ยวนี้การวิ่งเข้ามาของข้อมูลเนี่ยมันมันมาเป็นดิจิตอลตั้งแต่ต้นทางซะเยอะใช่ไหมมันไม่ได้มาเป็นกระดาษ
ใช่ ถูกต้องครับ ครับ
ต่อให้มาเป็นกระดาษเนี่ยมันก็มี อาร์ พี เอ Robotic Process Automation นะที่เป็นหุ่นยนต์ที่จะมาสแกนปั๊บแล้วจับข้อมูลโยนเข้าระบบให้เลยก็มี
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ถ้าไปห้างนะฮะไปห้างนี่เขาไม่มีคนที่คอยรับ ให้บัตร
ผ่านแล้ว
เขาอ่านป้ายเลย
อืม
เอออ่านป้ายตอนออกมันก็อ่านป้ายเราเลยว่าเราเออจอด
จอด
นานเกินไหมถ้านานเกินก็จ่ายตังค์ไม่นานเกินมันก็เปิดให้เราก็ไปเลย
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยคือ data entry นะครับอะไรที่เอาข้อมูลเข้าระบบเนี่ยก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงซึ่งจริงๆถ้างานเอาข้อมูลเข้าระบบนี่พี่ว่าอาจจะเหมาะกับ
อืม
คนที่ทำพวก testing นะ
ครับ
เพราะว่ามันอยู่กับข้อมูลอยู่กับอะไรหน้าจอ
ครับ
เยอะๆแล้วคนที่ทำ data entry เนี่ย เป็นคนมีความระมัดระวังสูงมาก
อืม
คือถ้าทำงานมาในสายงานนี้ได้เนี่ยแปลว่าความผิดพลาดต้องน้อยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าผิดพลาดเยอะๆนะไม่ไม่ได้ทำมาได้จนถึงวันนี้
ครับ
ก็อาจจะเหมาะกับกลุ่มที่แบบเป็น
Tester
tester อย่างนี้เป็นต้น
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คืออาจจะเป็นข้อมูลทางเลือกสำหรับคนที่อยู่สายนี้ไม่ต้องตกใจไปนะฮะก็ยังมี
อืม อืม
optional อีกหลายๆทางด้านเทค
มันอยู่ที่ตัวเราอะผมว่านะคืออาชีพหรืองานมันโลกมันปรับเปลี่ยนไปอะนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาแต่นั่งมองแล้วก็บอกว่าทำไมทำไมทำไมเนี่ย
ครับ ใช่ อืม
เออ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไอ้คำว่าทำไมเนี่ยเป็นทำไงทำไงทำไง อ่า
อืม
why why ให้เป็น how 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 ก็คือเอ้ยถ้ามันปรับเปลี่ยนอย่างนี้ปั๊บเฮ้ยฉันทำจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปจับโอกาสนั้นอย่างไรมองให้มัน
ใช่
positive อะมองให้มันสนุกอะ
ใช่ครับ
นะมันก็ได้เปิดโลกกว้างบางทีการทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะสบายแต่ พูดตรงๆว่ามันก็ต้องมีบางหลายๆ moment ที่เรารู้สึกว่าน่าเบื่อ
อืม
นะแล้วบางทีการปรับเปลี่ยนเนี่ย บางทีเรากลัวไปก่อน
ใช่เพราะเราเราไม่เคย
กลัวไปก่อนเพราะว่า ใช่เราอยู่กับตรงนั้นมายาวนานเกินไป
จริงครับ
บางทีก็บางบางครั้งในการปรับเปลี่ยนบางครั้งเนี่ยมันก็พอลองทำเนี่ยมันจะได้คำตอบว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
นานแล้วใช่
นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยมาพบกับผมแล้วก็อาจารย์ปานใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี